หนึ่งในผีของเกม DOORS ที่มีคนรักและคนเกลียดในเวลาเดียวกัน มันมีความสามารถสุดจะกวนโอยและในบางครั้งที่มันโผล่ออกมาเนี่ยก็สร้างความปวดหัวให้กับผู้เล่นเป็นอย่างมาก โดยเจ้าผีตัวนี้ชื่อว่าสกีกนั่นเอง พลังแบบที่1ของเจ้าสกีกเนี่ยคือการ spawn ตรงจุดไหนของผู้เล่นก็ได้ครับ มันอาจจะ spawn ที่หัวที่ตัวที่แขนที่ขา และการที่มันโผล่ตรงไหนก็ได้นี่แหละ สร้างความรำคาญให้กับเราเป็นอย่างมาก คุณลองนึกสภาพดูสิครับว่า ในตอนที่คุณกำลังจะวิ่งหนีเจ้ารัฐหรือแอมบูธเพื่อไปเข้าตู้ แล้วมันโผล่ออกมาบนหัวของคุณ ในขณะที่คุณนั้นซ่อนอยู่ในตู้ คุณเองก็ได้แต่หวังว่าเจ้ารัฐหรือแอมบูธจะผ่านไป จะไม่โดนไฮในตู้เตะออกมา แถมเจ้าสกีก็อยู่บนหัวมันเป็นสิ่งที่ระทึกมากครับ ความสามารถมันสุดจะกวนโอยซะเหลือเกิน พลังแบบที่2ของเจ้าสกีนั้น ไม่ได้มีแค่การโผล่ออกมาแล้วก็ทำ damage อย่างเดียวนะครับ มันสามารถแยกร่างได้ด้วย อย่างใน Super Hardcore เนี่ย มีคนเคยเจอมากสุดถึง 10 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่รับมือยากมาก การที่มันโผล่มาตัวเดียวแล้วนั้น ก็ว่ายากแล้ว แต่การที่มันโผล่มาถึง 10 ตัวเนี่ย สุดยอดเลยครับ และคุณเคยโดนมันแยกร่างใส่กี่ตัวแล้วครับ การเอาตัวรอดจากเจ้าผีสกีกนั้นไม่ยากครับ เพราะทุกครั้งที่มันโผล่ออกมาหรือกำลังจะโจมตีคุณจากจุดใดจุดหนึ่งนั้น มันจะทำการส่งเสียงเตือนประมาณ 5 วิครับผม หลังจากที่มันส่งเสียงเตือนแล้วเนี่ย ให้รีบหาตามตัวคุณและจ้องมองมัน เท่านี้มันก็ไม่สามารถทำ damage อะไรคุณได้แล้วครับ เจ้าผีตัวนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยว่ามันขี้อาย เพราะจากการกระทำและอุปนิสัยของมันนะครับ คุณลองคิดดูสิว่าเวลาที่มันโผล่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียกร้องความสนใจครับ ในขณะที่ผีตัวอื่นจ้องมุ่งหมายที่จะเอาชีวิตเราใช่ไหม ต้องการให้ไปสู่ขิต แต่เจ้าสกิกเนี่ยมันโผล่ออกมา และทุกครั้งที่มันกำลังจะพุ่งใส่เนี่ยมันก็มีเสียงเตือนด้วยนะ แล้วพอคุณมองมันก็เหมือนเป็นการเขินอายครับ ผู้เล่นบางส่วนก็เลยมองว่าเจ้าสกิกเนี่ยจริงๆมันก็แค่เหงาเท่านั้นเอง มันอยากจะมีเพื่อนเล่น แต่ด้วยพลังของมันนะครับที่ทำให้เราไปสู่ขิตได้ ก็เลยต้องระวังตัวไว้ก็เท่านั้นเอง เจ้าผีตัวนี้มีประวัติที่ค่อนข้างจะคลุมเครือครับ ไม่ค่อยมีอะไรชัดเจนสักเท่าไหร่ว่าทำไมมันนั้นถึงได้กลายเป็นผีและมาอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ แต่จากทฤษฎีที่ผมเนี่ยพอจะคาดเดาได้นะครับ คิดว่าสกีกเนี่ยไม่ใช่คนโต และคิดว่าน่าจะเป็นหนุ่มน้อยอย่างแน่นอน เนื่องจากนิสัยของเขาที่มีความขี้อาย ขี้เขิน และต้องการเพื่อนเล่นอยู่ตลอดเวลา คาดเดาได้ว่าสกีกนั้นตอนที่เข้ามาอยู่โรงแรมแห่งนี้เป็นคนครับ บวกกับที่ The Back Door เนี่ยที่ทำให้เห็นว่าสกีกจะไม่โผล่ออกมาทำให้เราได้รู้นะครับว่าอาจจะเป็นหนุ่มน้อย ครอบครัวนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งก็ได้ ก่อนที่จะถูกนำมาทดลองอะไรบางอย่าง และกลายเป็นก้อนเนื้อแบบที่เราได้เห็นกัน ด้วยความที่ยังอายุน้อยอยู่ทำให้สกีกนั้นติดขี้เล่นครับ แต่ว่าในภาคที่2เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสกีกจะมีบทบาทมากขึ้น ความลับอย่างแรกของสกีกนั้นก็คงเป็นเรื่องของความสามารถที่ไม่มีความชัดเจนสักเท่าไหร่ บางคนก็บอกว่ามันเป็นหนึ่งในพลังของมัน แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยมันเป็นเหมือน secret มากกว่าครับ เพราะสกีกเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเฉพาะแค่ตอนมืด ตอนไม่มีแสงไฟอย่างเดียว สกีกโผล่ออกมาได้ตลอดทั้งเกม ทั้งตอนที่มีแสงไฟ ทั้งตอนที่เจอบอส หรือแม้กระทั่งตอนที่เจอซีกถ้าเกิดว่าคุณดวงซวยพอ เพราะสกีกนั้นสามารถ spawn ได้ตลอดเวลาครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับสกีกเนี่ยเป็นผีที่รับมือไม่ยาก damage ที่มันทำใส่เรานั้นก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่ โดนประมาณ 3-4 ฮิตเนี่ย เราถึงจะไปสู่ขิตนะครับ บางครั้งก็อาจจะมากถึง 6 ครั้งด้วยซ้ำ แต่ไอ้ด้วยความที่ damage น้อยๆ แบบนี้แหละนะครับ บางทีที่เราวิ่งหนีจากเจ้าซีกมาหรือโดน damage จากอย่างอื่นมา พอเจอเจ้าสกีกเนี่ยความน่ากลัวของมันก็เลยมากขึ้นไปเลย แต่ก็ได้แหละครับ รับมือง่ายก็จริง แต่ในบางจังหวะก็เป็นอะไรที่นรกมาก แถมยังแยกร่างได้อีก เวลาที่คุณเจอมันก็โปรดเตรียมตัวไว้ ขอแถม trick อีกนิดนึงแล้วกันนะครับสกีกเนี่ยมันแพ้แสงเทียนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเทียนอยู่แล้วคุณถือไว้ คุณจะรู้ได้ว่าสกีกมันจะปรากฏตัวมาหรือยัง เพราะทุกครั้งที่สกีกเนี่ยจะปรากฏตัวออกมา เทียนของเรานั้นจะดับลงนั่นเอง